อ่ะ สวัสดีครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องอัปเดตใหม่กับ dotaplus ก็เดี๋ยวจะพยายามทำให้มันแบบเข้าใจง่ายๆแล้วก็พูดเรื่องสำคัญแบบเยอะๆก่อน ก็คือมันมี ตัวอัปเดตตัวนี้มา อัปเดต to dotaplus and guild หลักๆก็คือ เหมือนจะเข้าซีซั่นใหม่กำลังจะ re-rank กำลังจะมีพวกฮีโร่ใหม่อะไรพวกนี้เข้ามา ผมทำ ไอ้ที่เขียนไว้หมดแล้วในเพจแต่ว่าจะมาพูดให้ฟังตรงนี้ ก็เอาใจความสำคัญเลยก็คือฮีโร่ใหม่มา ปลายเดือนหน้าพฤศจิกายน 1 ตัว แล้วก็ไตรมาสแรกของปีหน้าอีก1ตัวก็คือมีตัวใหม่มา 2 ตัวแน่นอนก่อนมีนาคม ปีหน้า แล้วก็ปลายเดือนนี้อาจจะมีอีเวนต์ฮาโลวีนหรือว่าไดไทที่คนเรียกร้องกันมาเยอะมาก แล้วก็เดี๋ยวจะมี de-rank ซีซั่นใหม่ อันนี้เข้าเกมมา กดตรงนี้นะ กด Option Option แล้วดู Account มันจะมีปุ่มสีฟ้าๆอยู่ตรงนี้ ถ้าเรากดรีเนี่ย มันจะให้ re-rank ได้ แต่นี่คือผมกดไปแล้วมันจะบอกว่าอ่ะ rank เริ่มรีได้วันไหน ชุดแรกที่จะรีได้คือวันที่ 22 ตุลา ถึง 22 พฤศจิกา แต่ว่าอันนี้ของผม 12 วัน วันนี้วันที่ 18 ก็ประมาณวันที่ 30 ผมจะเล่น re-rank ได้ อันนี้คือเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะ re-rank ตอนไหน เราไม่จำเป็นต้องรีพร้อมคนอื่นก็ได้ เพราะว่าหลังคราวที่แล้วทุกคนรีพร้อมกันทำให้คนแบบเหมือนแออัดอะรีแล้วก็ไปเล่นกันเยอะๆมันก็ไม่ดี ก็ rank เริ่มรีวันที่ 22 แล้วก็ กล่องใหม่ dotaplus อัปเดตเยอะมาก นี่มีร้านขายของตรงนี้ เราก็มีกล่องใหม่ ต้องใช้แต้ม Plus ซื้อ แต้ม dotaplus หาได้จากหลายทางทั้งเล่นธรรมดาทำ quest guild อะไรพวกนี้ ก็ นี้ จะเปลี่ยนทุกๆ 3 เดือน ก็คือ 3 เดือนจะเป็นเซตใหม่ 3 เดือนจะเป็นเซตใหม่ 3 เดือนจะเป็นเซตใหม่ ก็ปั๊มแต้มอันนี้รอไว้ได้ ใช้ราคากล่องละ 10,000 ก็ทีละ120,000โดยประมาณ แล้วก็สิ่งสำคัญที่จะพูดเกี่ยวกับกล่องนี้ก็คือตัวไก่เนี่ยครับ ไก่นี้จะมี Random Effect กับ Random Color Gem Random Effect กับ Random Color Gem คือตัวที่ทำให้ไอเอฟเฟกเนี่ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วก็สีเนี่ย สีมันสำคัญตรงที่มันใส่พวก TB อะไรพวกนี้ได้ ดูอย่าง Terrorblade อันนี้นะ นี่คือ Terrorblade เนี่ยของผมจะมีสี Sea Green อยู่ ถ้าเกิดเรามี gem สีอื่นเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปได้ มันก็จะเปลี่ยนสี ไอไก่ตัวเนี้ยคือมันสามารถใช้ ค้อนเนี่ยทุบออกมาได้ มันจะเอาได้ gem สีกับ gem effect ออกมา แต่ว่าตัวไก่จะหายไปนะ มันทำให้ตอนนี้ gem สีบางอันเนี่ยราคาตกแบบหนักมากในตลาด เพราะว่าแน่นอนมี supply มากขึ้นและ demand เท่าเดิม ราคามันก็เลยลง อันนี้ก็ถือเป็นเรื่องดี แล้วก็มีข่าวลือว่าไม่แน่ Arcana Spectre ที่จะออกมาในอาจจะอีกพักหนึ่งเลยกว่าจะออกอาจจะเป็นแบบต้องใช้ gem สีเขาก็เลยแบบเหมือนลดราคา gem สีลงไว้ เพราะว่าส่วนใหญ่ก่อนหน้านี้ มันจะหาได้จาก courier หายาก courier ที่มีขอบสีม่วงอ่ะซึ่งตอนนี้หาไม่ได้แล้ว นี่คือเรื่องกล่อง แล้วก็ quest ประจำซีซั่นใหม่ของ Dota Plus ก็จะได้แต้ม 60,000 แต้ม อย่างมาก แต่อันนี้คือ quest อย่างเดียวนะ 60,000 แต้มก็คือได้ ก็พอสมควรเปิดกล่องได้ 6 อัน ถือว่าไม่แย่ แล้วก็คนที่เติม Dota Plus จะมีสิทธิพิเศษหลายอย่างมาก ก็ อันนี้คือลายหน้าจอฮีโร่ ถ้าเกิดเติม Dota Plus เนี่ยจะมีตรงนี้ เลือก Role Assistant มันจะแบ่งตำแหน่งให้เลย Safe Lane Mid Lane Off Lane Soft Support Hard Support ตำแหน่ง 1 2 3 4 5 เราก็เลือกตาม rank ได้ว่า rank ไหนเล่นตัวอะไรเยอะเป็นพิเศษ ถ้าให้แนะนำก็คือกดไอ้ตรง Divide เนี่ย ฮีโร่มันจะตรงตาม meta มากๆ ก็มันเป็นการแบ่งแยกที่ดีกว่าเดิม เพราะปกติแบ่ง Strength Agi Int แต่ว่าตัว Carry เนี่ยเป็นได้ทั้งตัว นี่ตัว Strength ตัว Agi มันก็มีได้หลายแบบ มันก็ไม่ได้แบบ มันก็แยกแยะได้ง่ายกว่าเดิมใช่ไหม เนี่ยอันนี้ก็เราก็เห็นฮีโร่ตาม meta ได้ อันนี้ก็จะปรับเปลี่ยน เรื่อยๆ เราก็เน้นดู meta ตรงนี้ได้โดยที่แบบอาจจะไม่ต้อง อาจจะแบบลืมศึกษาลืมดู ฮีโร่ tier list ของ Mikasa Dota 2อะไรอย่างนี้ เราก็ไม่ต้องดูรูปเราก็เล่นตามนี้ก็ได้ แต่อันนี้ก็แล้วแต่คน ปรับกับมันเดิมมันแล้วแต่ความถนัดนะว่าเราจะเล่นแบบแนวไหน อันนี้คือ 1 อัน แล้วก็อย่างอื่นก็คือเหมือนจะเอาไอ้พวกของในไอ้ Battle Pass อะครับมาใส่ใน Dota Plus แบบพวกกด Alternate แล้วดูเวลา ลาก creep แล้วก็พวก Chat View อะไรเงี้ยมันจะเข้ามาอยู่ในกิล ก็คือเหมือนโยกโยกโยกมาหมดเลย Chat View เวลาลาก creep ไอเงินที่มาในเกมเนี่ยสมมติตรงนี้นะ ตรงนี้เหมือนแบบ Battle มันจะใน Dota ตอนแรกอยู่ใน ตัว คนเติม ขึ้น เกมนี้ได้เงินจาก creep 38% ฮีโร่ 30% passive 14% อะไรก็ว่าไป <coughs> แล้วก็อ่ะเรื่องต่อไปก็เป็น เรื่อง กิล กิลตอนนี้ไม่มีเลเวลแล้ว ผมตั้งกิลใหม่แล้วตอนนี้จากกิลน้ำแข็งสีถัง มันก็จะไม่มีเลเวลแล้ว ก็คือเหมือนแข่งกันสัปดาห์ต่อสัปดาห์มากกว่าว่าทำ quest อะไรกันไปมั่ง แล้วก็จะอัปเดต leaderboard ตรงนี้ ก็พยายามให้ คนเข้ากิลแบบ active เพื่อที่จะได้แต้มเยอะขึ้น เพราะว่ากิลเนี่ยมันจะมี 3 ระดับ ระดับสูงสุดมันจะได้แบบ chat view และได้แต้มมากขึ้นกว่าชาวบ้านเขาเยอะอยู่พอสมควร ก็ถือว่าควรทำอยู่ แล้วก็ ไออันอื่นก็เป็นแบบพวกของแถม ของแถม ของแถมเวลาแบบมีกิลนะก็แบบเวลามี quest อะไรมันก็ได้แถมมาเรื่อยๆอาจจะเป็นพวกธงอะไรอย่างนี้ คนที่เติม Dota Plus ยังไงก็รู้สึกคุ้มกว่าอยู่แล้ว เพราะว่า อ่ะเนี่ยถ้าเกิดเติมเงินจะได้ 1,000 shard ถ้าเกิดเล่น 3 เกม ถ้าไม่เติมได้ 500 ก็คือมันเยอะกว่าอยู่แล้วเพราะแน่นอนเราเติมเงิน แต่ว่าไม่ใช่ว่าเติมเงินจะซื้อของไม่ได้นะ ต่อให้ไม่เติมเงินไอ้หน้าจอตรงนี้ก็ไอ้หน้าจอซื้อของตรงนี้ก็ยังอยู่อยู่ดี อือฮึแล้วก็อย่างสุดท้ายวาวก็ เหมือนจะสื่อสารกับพวกเราว่า อยากจะแก้ปัญหาทีละอย่าง อยากแก้ปัญหาเรื่องการสื่อสารปกติวาวมันทำอะไรมันก็อยู่ดีก็ประกาศว่าเรามีอันนี้จบ แต่แล้วคือคนแบบรอนานมากกว่าวาวจะมาพูดแต่ละทีหนึ่ง อย่างที่สองก็คือเรื่องความ toxic การ smurf ก็พยายามจะให้คนที่ smurf แบบไปเล่นอย่างเงี้ย ก็พยายามลดค่าแต้มนิสัยแล้วก็ให้คน smurf เจอแค่คน smurf เท่านั้นเวลาสร้าง ID ใหม่ อย่างที่ 3 ก็คือพวกปั๊ม mmr พวกที่ปั๊ม mmr เนี่ย ก็คือส่วนใหญ่จะโดนแบน ใช่ไม่มีข้อยกเว้นเลยทั้งนั้น เดือนที่แล้วแบนไป 14,000 ID ที่เขาบอกมา นี่ 14,000 ให้เขา in 30 days 30 วัน ก็แก้ปัญหาพยายามแก้ปัญหาเรื่อง smurf กับ Boost ID แล้วก็ จะอัปเดตระบบใหม่ระบบ Overwatch ใช่เหมือนชื่อเกมเกมหนึ่งแต่ว่าอันนี้คือเหมือนเอามาจากระบบของ CSGO ที่ อาจจะมีคนเนี่ยเข้าไปช่วยดูว่าอ่ะคนไหนเป็นคนโยนเกมอะไรอย่างนี้ แต่ว่าตรงนี้จะมีข้อเสียคืออาจจะมี human error เกิดขึ้นแบบ report มั่ว แล้วก็ สุดท้ายแล้วก็พยายามเขาพยายามจะอัปเดตอะไรที่เกี่ยวกับ CPU ก็คือ improvement on multi-core CPU นะ ก็พยายามจะให้แบบคุณภาพมันดีมากขึ้น แต่ว่าที่หลักๆก็คือ อีเวนต์ใหม่ ปลายเดือนตุลา แล้วก็ฮีโร่ใหม่ แล้วก็re-rank ซีซั่นใหม่ อันนี้คือมาบอกไว้เผื่อ หลายคนแบบอ่านไอ้ตรงนี้ไม่ออกหรือว่าไม่เห็นโพสต์ผมในเพจนะ ก็มีอะไรอยากดูเพิ่มเติมก็รอในเพจได้ แล้วก็ฮีโร่ tier list ใหม่ เดือนนี้ก็น่าจะใกล้ออกแล้วเร็วๆนี้ เดี๋ยวไปแล้วครับ เจอกัน บ๊ายบาย มาแจ้งข่าวเฉยๆ